สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ขอเที่ยวบ้าง by ลุงยอดนะครับ วันนี้ลุงออกทริป จะไปเที่ยวที่ทุ่งทานตะวันเขาจีนแล วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลุงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าดอกทานตะวันมันบานหรือยังนะ เออ แต่ก็น่าจะบานแล้ว ไม่ได้ดูรีวิวเลย จำได้ว่ามันออกช่วงนี้ ตามนั้นครับ
ไปออกเดินทางกันครับ เหลือระยะทางอีก สี่สิบเจ็ด กิโล ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาที เอ้ย สี่สิบห้า นาที กับรถใต้สะพาน โอเค กับรถใต้สะพาน เมื่อกี้มีป้ายจราจรด้วยน้ำท่วมห้ามผ่าน ถ้ามีไฟสีแดงขึ้นเขาก็จะ มันก็จะห้ามผ่านนะครับ เออ ก็ประมาณนั้น เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายกลับรถแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลยนะครับ เข้าสู่ถนนสามศูนย์สองเจ็ด ระยะทางสี่สิบกิโล ลพบุรีสิบหกกิโลเลี้ยวขวา โอเคเดี๋ยวเราต้องเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับไปถนนหมายเลขสี่ศูนย์ศูนย์สาม
ขับต่อไปอีกเก้ากิโลเมตร
โอเคช่วงนี้มีการทำถนนนะครับ น่าจะเขาน่าจะกำลังขยายถนน เส้นนี้ ระยะทางอีก สามสิบสี่กิโลครับ ลพบุรีตรงไปสิงห์บุรีเลี้ยวซ้ายสระบุรีเลี้ยวขวา เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาตรงนี้ ถนนมันยังไม่มีชื่อ มีแล้ว
อีกสามร้อยเมตร ตัดเข้าสู่ถนน
อืมอันนี้ถนนเขาสร้างใหม่หรือเปล่าใน Google ไม่มี อันนี้รถไฟ น่าจะเป็นทางรถไฟละ หรือทางด่วน โอ้สูงมากเลยนะ ลุงไม่น่าเคยขี่มาเส้นทางนี้นะ ไม่คุ้นเลย <laughs> เขาเรียกเส้นอะไรก็ เม้นบอกลุงไว้ได้ได้นะ เออ ตามนั้นครับ อันนี้น่าจะของชลประทานนะ มีว่าวด้วย ตามมันครับยังเหลืออีกสิบห้ากิโล ยาวไปครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้าย ตรงข้างหน้าครับเข้าสู่ถนนหมายเลขหนึ่ง ลพบุรี เลี้ยวซ้ายสระบุรีเลี้ยวขวา
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข อีก แปดร้อย เมตร
เดี๋ยวข้างหน้าต้องเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขสามศูนย์หนึ่งเจ็ดนะครับ ไปทางอำเภอพัฒนานิคมโอเค เดี๋ยวขอแทรกแทรกไว้ก่อน ยาวเกินยาวเกิน
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข สองศูนย์หนึ่งเจ็ด อีก แปดกิโลเมตร
โอเค ไม่รู้ในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะข้างหน้าเห็น ทิวเขาแล้ว เห็นเงาทิวเขาแล้วข้างหน้าเนี่ย พัฒนานิคมสามสิบหกกิโล ทุ่งดอกทานตะวัน
เลี้ยวซ้าย
โอเค เขาจีนแหล่ เลี้ยวซ้าย
ขับต่อไปอีก หนึ่ง กิโลเมตร
ขับตรงไปอีกหนึ่งกิโลเมตร ครับ วัดเขาจีนแหล่ สองจุดแปดเมตร สองจุดแปดกิโล อีกหกร้อยเมตรยังไม่เห็นต้นเลยอ่ะ เอาแล้ว
เลี้ยวซ้าย
อีกสามร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย เอ่อ ทุ่งดอกทานตะวันอยู่ตรงไหนครับ เออ สนามกระโดดร่มบ้าน ท่าเดือ
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายข้างหน้า เอ๊ ตรงนี้ของกินเยอะมากเลยนะ เออ เดี๋ยวค่อยออกมา
อีกสองร้อยเมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
ไม่เห็นมีอะไรเลย <laughs> สรุปมันยังไม่ใช่หน้ามันเหรอ หรือยังไง แล้วตรงนี้มันคือลานอะไรอ่ะ อืม ขี่ไปก่อนครับ ไหนๆก็มาละ โอ้ มันก็เป็นเส้นทางที่สวยอยู่นะ มีภูเขา อืม อันนี้น่าจะเป็นป่าข้าวโพด ด้านซ้ายน่าจะเป็นดอกทานตะวันแน่เลย อันนี้ป่าข้าวโพด ป่าข้าวโพดก็แห้งแล้ว นี่ไงดอกทานตะวัน เออ แต่มีหน่อยเดียวเนี่ย เออ หรือลุงมาผิดที่ <laughs> มีนิดเดียวเองอ่ะ กลับดีกว่า ดอกทานตะวันหันหน้าไปทาง ทาง ดวงตะวันเนาะ เอ๊ะ ไล่ ทหาร ศาลประชา ตายแล้ว อืม มันมีอีกไหม เดี๋ยวขอดู ขี่เข้าไปดูเส้นทางก่อนนะ มีแต่ไร่ข้าวโพดอ่ะ อืม เอาละ เอาไงดี เขาไปตรงไหนกันนะที่มันเยอะๆ โอเค ไม่มีอะไร เดี๋ยวเราออกไปหาอะไรกินก่อนเนาะ ที่ตรงเมื่อกี้ แล้วเราไปหาข้อมูลกันดีกว่า เออไม่ได้หาข้อมูลมาเลย ตามนั้นครับ เดี๋ยวขอถ่าย ขอถ่ายรูปสักหน่อย อืม หรือมันยังไม่ใช่ฤดูมัน อันนี้ลุงไม่แน่ใจ โอเค เมื่อกี้ลุงก็ออกมา <laughs> นั่งพักแป๊บนึง หาข้อมูล เออ ก็ไม่ได้หาข้อมูลอะไรหรอก ก็หาพิกัดต่อไป ลุงว่าลุงจะไปทุ่งทางตะวัน ไร่คุณปู่ มัน อืม มันห่างออกไป กี่กิโลอ่ะ ยี่สิบเก้ากิโล อ่ะ เดี๋ยวก็จะลองขี่ไปดูครับ ว่ามันเป็นยังไง เออ ตรงนี้ไม่รู้ว่าเขาปลูกอะไรอยู่นะข้างหน้าเนี่ย เออ อาจจะใช่ ดอกทานตะวันก็ได้ ไม่รู้ว่าลุงมาถูก วันถูกฤดูเปล่า ตามนั้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวรถเขาออกพอดี อ่ะ เดี๋ยวลุงขอตัวขี่รถไปก่อน เออ วันนี้ก็ ตรงนี้เขาเรียกจุดอะไรอ่ะ จำไม่ได้ละ ขี่ผ่านมา มันก็จะมีพวกร้านอาหารเยอะเลยนะ ตามนั้นครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไป ขี่ตามหาทุ่งดอกทานตะวันกันดีกว่า <laughs> เมื่อกี้มันก็มีครับ แต่มันมีน้อย เออ ยังไม่สะใจ ไหนๆก็มาแล้ว เราก็ขี่ออกมาทางถนนหมายเลข สามศูนย์หนึ่งเจ็ด <laughs> ทางเข้าโปเกียนะ ก่อนทางเข้า ไปเอ่อ อะไรเขาเรียกอะไร วัด วัดเขาจีนแลปะเออ เดี๋ยวเราตรงไปก่อน ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่สวยๆมันอยู่ตรงไหนนะ เออลุงก็ไม่ได้หาข้อมูลมากหรอก เนี่ยก็ตาม ตาม Google Map ตามนั้นครับ ถ้ามัน มันแนะนำที่ไหนก็ไปที่นั่นนะครับ เออ เราเที่ยว เห็นตามจริงลุงก็ไม่ได้กะจะ เที่ยวดอกทุ่งดอกตะวันนี่หรอก <laughs> มันก็เป็นวันหยุดวันเดียวด้วยแหละ ก็ ฉุกละหุกเนาะ เห็นมันขึ้นฟีด ใน TikTok มาอันนึง เออ ก็คิดขึ้นได้ เออ ลองเที่ยวดู เหลืออีก สามกิโล โอเค เออ จะมีไหมเนี่ย น่าจะยังไม่มีดอกแน่เลย ดังนั้นครับ ถ้าไม่มีก็ น่าจะได้กลับ โอเค น่าจะมีแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว ฝั่งตรงข้าม อ๋อ นึกว่าจะเฟลแล้วครับ <laughs> โอเค เดี๋ยว มันให้กลับรถอีกเก้าร้อยเมตร เออ โอ้ถนน ตรงนี้ก็สวยเหมือนกันนั่นแหละ ดอกทานตะวัน ไร่คุณปู่ถึงแล้ว โอ้ สวยครับสวย
ตอนนี้ลุงก็ มาถึง ทุ่ง ทางตะวัน ไร่คุณปู่แล้วเนาะ อยู่ละอยู่ติดถนนเลยนะ ติดถนนของ สระบุรี อะไร ลมเก่า เอ้ย สระบุรีลมสัตว์ ไร่คุณปู่มีค่าเข้าชม ยี่สิบบาทนะข้างหน้าก็จะมีของขายแบบนี้ครับ เป็นของฝากแล้วก็ของกินของกินเล่น เดินเข้าไปสามารถกินเอาเข้าไปกินเล่นได้ อ่า มีน้ำผึ้งขายด้วย ประมาณนี้ครับ โอเค เข้ามาก็จะเจอรถแทรกเตอร์ แล้วก็มีรถ เอ ดี วี ให้ถ่ายรูปเล่นเนาะ เสียดายวันนี้ลุง ลืมหยิบ หยิบไม้สามเมตรมาด้วย เออ เอา อินต้าสามหกศูนย์มาก็จริงแต่ก็ แต่ก็ไม่มีไม้ <laughs> เออต้องใช้มือถืออย่างเดียวเออลืมหยิบมา ตามนั้นครับเดี๋ยวลุงให้ดูบรรยากาศ โอเคอันนี้ลุงเดินมาทางขวามือก่อนนะ ก็จะเป็นทุ่งดอกทานตะวัน กว้างๆแบบนี้เลย แล้วก็ ด้านหลังก็จะเป็นวิวภูเขา ประมาณนี้ สวยอยู่นะ โอเคก็จะประมาณนี้ เราก็ถ่ายรูป ก็จะเห็น ทั้งภูเขาทั้ง ทุ่งดอกทานตะวันแล้วก็ตัวเรา ประมาณนี้ครับ ลุงก็ไม่รู้จะ ถ่ายทอด เอ่อ การถ่ายยังไงลุงก็งูงูปลาปลาเนาะ เออประสบการณ์ถ่ายรูป การถ่ายทำก็ ไม่ได้มีอะไรมากมาย ก็ตามนี้ไหมครับ
ตอนนี้ลุงก็ออกมาจาก ทุ่งทานตะวันคุณปู่น่าจะใช่ ถ้าจำชื่อไม่ผิด ตอนนี้ลุงก็กำลังจะกลับแล้วพอดีมีธุระ ที่บ้านด้วย เออ <laughs> ตามนั้นครับวันนี้ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จเออได้มาดอกมาดูทุ่งดอกทานตะวัน อาจจะ ท่านผู้ชมอาจจะดูน่าเบื่อหน่อยต้องขอประทานอภัยด้วย ไว้เจอกันโอกาสหน้าครับขอเที่ยวบ้างบายลุงยอด แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ
ลุงมันมองฟ้อง ให้มันยาวไป พายุงานหนัก ต้องพักบ่ายไง จะต้นเส้นเก่า มุงยังไม่เคยผ่าน ถึงเวลาต้องรุย ไม่รอวันวาน อาบายฉันไทยมาประใสคู่ใจแค่มีลมพัดมาก็สุขหัวใจใครจะรอ ลุงไม่รอแล้วพรุ่งนี้อาศัยไปเฝ้าไปไหนงาก็เที่ยวกัน มึงพร้อมลงใช้ชีวิต ต้องไปตามเสียงหัวใจให้วันไปอิ่มสนิท ขอที่ดูกันลูกปากปังยังไม่เห็น อย่าไปฉันมันจะ มึงจะไปให้เต็มที่ ผมไม่ใช่วัยรุ่น แต่ยังคึกคัน พินฟันเท้ารู้ครั้งชวนใจได้คึกครำนั้น รักที่ไม่ต้องมี ขับไปตามสัญชาตญาณ เรามีไปที่ไหนก็เที่ยวกัน ขอคิวได้ ขอรอใจชีวิต มองไปตามเสียงหัวใจให้มันเติมนิ้วสักนิด ขอเที่ยวเปล่า โลกบอกยังยังไม่เห็น จะปล่อยฟังมันจะ ยงยงจะไปให้เต็มที่